สวัสดีครับธีรพัฒน์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ หยุด 5 วันนะครับ ก็มาที่สวน 1 เดือนให้แล้วนะครับฝนยังไม่ตกเลยนะครับ ก็เลยมาเดินระบบโซล่าเซลล์นะครับ ที่ใช้ปั๊มชัก DC brushless นะครับ 24 โวลต์นะครับตัวนี้ มาดูสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศ หลัวๆนะฮะ หลัวๆมีเมฆนะครับ มีเมฆแล้วก็ แต่ว่า ปั๊มชักตัวนี้นะครับ ก็ ยังสามารถทำงานได้อันนี้ขนาด1 นิ้วนะครับ ผมก็จะเดิน ไปนู่นนะครับ นู่นนะฮะระยะทางก็ ประมาณ 300 เมตรนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกหญ้า แปลงข้างล่าง แปลงข้างล่างปลูกหญ้านะครับอันนี้ปลูกหญ้า อันนี้ปลูกหญ้าไนท์นะครับ ข้างบนก็จะปลูก หญ้าแพงโกล่านะครับ กะว่าวันพรุ่งนี้ก็กะจะไปเอา หลงซุปเปอร์แม็กนะครับ มาใส่สักงานหนึ่ง เอามา กล้าก่อนนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์เอานะครับ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ รอบๆสวนนี้ก็ประมาณ 30 ไร่แล้วก็จะมีสวนมะม่วงนะครับสวนมะม่วง มะม่วงดั้งเดิมเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ สภาพอากาศนะครับ หลัวๆนะแต่ว่าปั๊มชักทำงานได้โอเคมากเลยนะฮะ ถือว่าโอเคมาก เดี๋ยวอันนี้เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้น แผงตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งจ่ายไปตาม สวนส้มนะครับสวนส้มนะครับ สวนส้ม ก็ ไม่ติดมากนะครับสวนส้ม ตัวนี้ต้นใหญ่ต้นดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวขอแตงกวานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ